พี่เอิร์ธหนูไม่มี skill อะไรเลย หนูจะไปเรียนแล้วไปทำงานที่ดูไบได้ไหม บอกเลยนะคะว่าได้ค่ะ แต่ถ้าคุณมีทักษะเหล่านี้ติดตัวนะคะ จะบอกเลยว่าคุณหางานได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนเอิร์ธนะคะจากดูไบ Study ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องทักษะที่ควรมีติดตัวก่อนที่จะมาเรียนแล้วก็ทำงานที่ดูไบค่ะ เพราะหลายๆคนนะคะ inbox เข้ามาถามกันเยอะเลยว่าเราควรจะเรียนอะไรไปล่วงหน้า หรือว่ามีอะไรที่จะช่วยให้เราเนี่ยหางานพาร์ทไทม์ได้ง่ายขึ้นไหมแล้วบอกเลยว่ามีค่ะ และบางอย่างเนี่ยเราเริ่มต้นได้ตั้งแต่ตอนอยู่ที่ไทยเลย เรามาเริ่มกันที่ทักษะแรกกันเลยนะคะ ก็คือ service skill งานสายบริการนั่นเองที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อมากๆเพราะว่าเขาเปิดรับนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะ สายที่คุณควรจะมีติดตัวไว้เนี่ยก็อย่างเช่นบาริสต้าการทำกาแฟค่ะ ถ้าคุณรู้จักการชงกาแฟ รู้จักเครื่องชงพื้นฐานลาเต้อาร์ตเล็กๆ น้อยๆ คุณเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ทำงานในคาเฟ่มากขึ้นค่ะ งานเสิร์ฟหรืองานร้านอาหารเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ ถ้าใครเคยเสิร์ฟนะคะ หรือเป็นแคชเชียร์มาก่อนเนี่ยเขาก็จะเข้าใจระบบได้ไวมากขึ้นนะคะ ที่ดูไบเนี่ยมีร้านอาหารเยอะมากแล้วก็หลากหลายมากๆเลยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าคุณจะทำงานในสายบริการเนี่ยก็คือการพูดภาษาอังกฤษให้ได้เบื้องต้นค่ะ อันนี้สำคัญมากๆจริงๆนะสำหรับใครที่อยากจะทำงานบริการอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องถามตอบกับลูกค้าได้ค่ะ มาถึงสายที่ 2 นะคะ ที่ฮอตฮิตไม่แพ้กันก็คือ beauty and wellness skill ค่ะ หรือสายความงามนั่นเอง อย่างเช่นการต่อขนตาทำเล็บหรือ wax นะคะ ใครที่มีพอร์ตใบรับรองจากที่ไทยนะ ก็แนะนำให้พกมาด้วยค่ะ หรือว่าใครเนี่ยที่แต่งหน้าได้เบื้องต้น บางคนก็ใช้ skill นี้นะคะ ในการทำงานพาร์ทไทม์ทำงานกับเพื่อนรับแต่งหน้า แล้วถ้าพูดถึงคนไทยกับ wellness ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการนวดแผนไทยค่ะ หรือว่าสปานั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ย love Thai massage มากๆร้านสปาไทยที่ดูไบมีเยอะมากๆ ใครที่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้นะคะก็ถือว่าได้เปรียบสุดๆเลย และถ้าใครนะคะที่ยังไม่มีทักษะอะไรเลยเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะว่าเราเริ่มต้นเรียนทุกอย่างได้ตอนนี้ก็ยังทันนะคะ เรียนคอร์สสั้นๆที่ไทยไปก่อนค่ะอย่างเช่นบาริสต้าต่อขนตาทำเล็บหรือว่าจะเป็นการฝึกพูดภาษาอังกฤษพื้นฐานเพื่อใช้ในการทำงาน หรือแม้กระทั่งการฝึกงานบริการการบริการลูกค้าแบบง่ายๆเนาะก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเออก็อยากจะบอกไว้ก่อนว่า Dubai Study ไม่ใช่เอเจนต์จัดหางานนะคะ แต่เราช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ถูกทางค่ะ ตั้งแต่การเลือกคอร์สเรียนที่เหมาะสมกับตัวเอง ช่วยเรื่องเอกสารวีซ่าแล้วก็การเตรียมตัวก่อนเดินทางค่ะ และยังช่วยแชร์ประสบการณ์ตรงจากรุ่นพี่ที่เคยมาเรียนทั้งหมดนี้นะคะ ก็เพื่อให้คุณได้มาเรียนแล้วก็พร้อมทำงานพาร์ทไทม์ได้อย่างมั่นใจค่ะ เออก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วยให้หลาย ๆ คนเนี่ยมองเห็นภาพได้ชัดขึ้นว่าควรจะเตรียมตัวยังไงจะ upskill ตัวเองยังไงก่อนที่จะมาที่ดูไบเนาะใครนะคะที่ดูแล้วแบบรู้สึกว่าอุ๊ยเราก็เริ่มต้นทำได้นี่นะลองเริ่มฝึกดูเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้เลยแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่อยากจะมาเรียนที่ดูไบด้วยนะ Dubai Study อยู่ตรงนี้เสมอนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ